ก่อนจะมาเป็นบล็อก1ก้อน เรามีการเตรียมวัตถุดิบทรายหินฝุ่นหินเกล็ดเราเน้นลดคาร์บอนโดยการใช้ปูนของ SCG เป็นหลัก เดี๋ยวผมจะพาพวกเราทุกคนนะครับไปดูเรื่องระบบการผสมระบบคอมพิวเตอร์ทั้งหมด หน้าจอ control ที่เราเห็นอยู่นี้ ทุกอย่างเนี่ยจะถูกผสมโดยระบบควบคุมอัตโนมัติที่เราตั้งอัตราส่วนไว้ ต่อไปผมจะพาไปดูการปั๊มขึ้นรูปของอิฐบล็อก กระบวนการปั๊มเราจะมีการควบคุมโดยระบบอิเล็กทรอนิกส์เช่นกันผิวอิฐที่ออกมา จะต้องไม่มีการแตกร้าวต่างๆ ขั้นตอนของการลำเลียงออกทาง rack นะครับแล้วก็จะมีรถฟล์กลิฟต์มารับเอาออกไป เพื่อจะไปขั้นตอนบ่มน้ำต่อไปครับ อิฐที่ผ่านการขึ้นรูปจะถูกลำเลียงมาพักที่บริเวณนี้ต้องทิ้งไว้อย่างน้อย 24 ชั่วโมง แล้วจะมีการสเปรย์น้ำเพื่อให้อิฐบล็อกของเราแข็งแรงตามมาตรฐานที่กำหนดไว้ นี่เป็นการปั๊มตาของมาตรฐานอุตสาหกรรม เพื่อที่จะชี้บ่งสถานะของบล็อกก่อนที่จะส่งลูกค้า หลังการประทับตาบล็อกจะต้องได้รับการซีลด้วยฟิล์มยืด ประโยชน์ของการซีลเพื่อป้องกันในเรื่องของฝุ่นละออง ป้องกันน้ำความชื้นที่จะเข้ามาที่อิฐได้ งานที่ได้รับการซีลเรียบร้อยแล้ว เราก็พร้อมที่จะส่งลูกค้าได้เลย ในส่วนที่งานไม่พร้อมเราจะมีการคัดแยกออกไว้